สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะมื้อนี้เฮาสิพาไปเลาะอำเภอกระทุ่มแบนค่ะ ว่ากระทุ่มแบนมีอะไรบ้าง อยู่กระทุ่มแบนบักโดนหนึ่งบ่ทันได้พาเพื่อนๆเลาะกระทุ่มแบนนะคะเดี๋ยวน้องหญิงพาไปเมืองค่ะ ตอนนี้อยู่ถนนเศรษฐกิจหนึ่งนะคะ มาจากทาง ค่ายอัครโยธินนะคะน้องหญิงก็ตรงค่ะไปในตัวกระทุ่มแบนค่ะ แถวนี้ก็สิโรงงานหลายนะคะ กระทุ่มแบนห่างจากบ้านน้องหญิงประมาณ3 กิโลนะคะ ที่น้องหญิงพักอยู่ค่ะ อันนี้ตรงไปทั้งตรงไปกระทุ่มแบนก็สิทะลุแม่น้ำท่าจีนนะคะแล้วก็สิทะลุบ้านแพ้วได้นะคะ หันเจอสามแยกกระทุ่มแบน ไฟแดงสามแยกกระทุ่มแบนนะคะกะสิเลี้ยวขวาไปทางกุบันเฮาโลตัสแล้วก็ไปออมน้อยนะคะกะขามคลองภาษีเจริญค่ะน้องหญิงก็เลยถ่ายไม่ให้มึงค่ะแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะวันนี้เฮาสิพาเพื่อนๆไปเลาะอำเภอกระทุ่มแบนกันจ้า ฝั่งขวามือจะเป็นธกสนะคะธกสกระทุ่มแบนนะคะ ฝั่งซ้ายมือที่เป็นสะพานก็เป็นวัดงอนไก่ค่ะ แล้วก็โรงเรียนวัดงอนไก่นะคะ ตรงไปสักพักหนึ่งฝั่งขวามือค่ะก็สิเป็นตลาดไม้เมืองกระทุ่มแบนค่ะ ตลาดนัดวันอังคารวันศุกร์อะอยู่ฝั่งขวามือนี่นะคะแล้วก็ติดๆหลายๆค่ะก็สิมีอาคารตลาดนัดนะคะนี่ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแปมพิธีนะคะ ตรงไปก็สิเป็นเจอสามแยกกระทุ่มแบนนี่แหละค่ะที่เอิ้นเขาว่าที่เขามักเอิ้นว่าสามแยกกระทุ่มแบนค่ะมองนี่แหละมองติดไฟแดงนี่นะคะเลี้ยวขวาก็ไปอ้อมน้อยค่ะ ตรงไปกะไปเมืองกระทุ่มแบนค่ะฮัลโหล402มาสังเกตดีๆนะคะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวขึ้นผิดนะคะมองตลาดกระทุ่มแบนเพราะว่าเขาสิเข้าตลาดกระทุ่มแบนทั้งขาเข้าและขาออกนะคะ เวลาสิขึ้นต้องระมัดระวังนะคะแต่ว่าสิไปมหาชัยหรือสิไปนครปฐมนะคะ เดี๋ยวขึ้นรถผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะแม่ขา เจอสามแยกไฟแดงรอไฟแดงสักนิดนึงค่ะ ไฟแดงนี่ก็สิโดนแน่นะคะ ไฟแดงนี่ก็จะดนๆนานๆหน่อยนะคะ ต้องทำใจนะคะ ไฟเขียวค่ะ เดี๋ยวก็ไฟเขียวแล้วให้แม่ออมหน่อยเลี้ยวขวาค่ะ กระทุ่มแบนเลี้ยวซ้ายนะเอ้ยตรงไปค่ะคุณพิษ กระทุ่มแบนตรงไปออมหน่อยเลี้ยวขวาค่ะ
แล้วเรื่องมันคล้ายกันยังไงล่ะคะ
ฉันเคยแกล้งหญิงแก้ว
รถสักพักใหญ่นะคะก็สิมีไฟเขียวค่ะ สองเลนสิเลี้ยวขวานะคะ เลนซ้ายสุดคือ ตรงไปค่ะ เนี่ยเจอเลนผิด เจอเลนก็จะยากหน่อยนะคะ เข้าผิดก็สิยากจักหน่อย เราก็ต้องหาวิธีไปค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ไฟเขียวแล้ว แล้วเราก็ได้ไปค่ะ น้องหญิงไปบ่ได้ค่ะ เพราะว่าหยัง เขาเลนผิดค่ะ เดี๋ยวรอรถเมื่อถ้าก็ออกซ้ายได้เลย แต่ตัวนี้ก็พอดีแหละ เขียวแล้ว เราก็ไปได้ค่ะ ไปพร้อมเพิ่นนั่นแหละ เขียว ไปเลยนะคะ เราสิเข้าไปตรงเมืองกระทุ่มแบนค่ะ นี่ค่ะ สังเกตใกล้ๆ จะเป็นประตูโขงนะคะ ประตูยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอกระทุ่มแบนค่ะ เทศบาลเมืองกระทุ่มแบนค่ะ แล้วก็ตรงไปเลย นี่ประตูโขงเทศบาลเมืองกระทุ่มแบน ยินดีต้อนรับนะคะ ผัดไทย อยู่ฝั่งขวามือแสบค่ะ ขวามือแสบนะคะ ราดหน้าบ่ผิด ราดหน้าแม่เตี้ย อร่อยนะคะ ราดหน้าแม่เตี้ยค่ะ นี่ เฮากะสิไปเจอหม่องหอนาฬิกานะคะ แล้วก็จะเลี้ยวเข้าตัวกระทุ่มแบนเลยจ้า ลัดเลาะนะคะ ลัดเลาะตลาดกระทุ่มแบนบ่ได้มาโดนละค่ะ รถติดมากเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นช่วงรถติดค่ะแม่ค่ะ นี่ซอยเทศบาล อันนี้ฝั่งตรงข้ามกับคลองภาษีเจริญค่ะ ตรงข้ามกับคลองภาษีเจริญนะคะ นี่ เฮาสิเข้าไปเมืองอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนั้นไปบ่ได้เลย รถติด คนหลาย ถนนมันแคบนำค่ะ ถนนแคบรถกะติดนำค่ะ ก็เลยสิมาบอกว่า ไปยากมายากค่ะ ตลาดกระทุ่มแบนนะคะ แล้วก็สิขับรถไปโผล่ตลาดค่ะ นี่ออกซอยนี่นะคะซอยน้อยๆนี่ค่ะ มันจะเป็นซอยไปโผล่ตลาดนะคะ นี่รถออกหลายๆนี่ค่ะ นี่ถนนเส้นนี้นะคะ นี่เขาสิไปโผล่ตลาดกระทุ่มแบนค่ะ ก็จะไปเจอศาลตาทองนะคะ เจอศาลตาทองค่ะ นี่คือสะพานแม่น้ำคลองภาษีเจริญนะคะก็สีไปพ้อศาลตาทองค่ะ นี่ฝั่งซ้ายมือข้ามสะพานคือฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นตลาด ตลาดใหญ่นะคะ ตลาดกระทุ่มแบนค่ะ น้องหญิงกะมาถ่ายบรรยากาศที่เมืองนะคะ อันนี้คลองภาษีเจริญ นี่ค่ะ นี่ทางก็สิขับยากนิดจักหน่อยนะคะ ห้ามเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายบ่ได้นะคะวันเวค่ะ นี่ศาลหลวงตาทอง สาธุสาธุสาธุหลวงตาทองอยู่นี่นะคะ น้องหญิงออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะกลับบ้านค่ะเฮาสิเลี้ยวซ้ายมองสามแยกตรงนี้นะคะมีไฟแดงนะคะเลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้าไปทางตลาดกระทุ่มแบนกสิโพหอนาฬิกาคือเก่านะคะ แล้วก็เจอสามแยกกระทุ่มแบนค่ะ ถือว่าเฮาพาเลาะอำเภอกระทุ่มแบนเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ตัวเมืองกระทุ่มแบนค่ะ เมืองใหญ่ค่ะ น้องหญิงไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามนำในเด้อค่ะ ขอสักหนึ่งใจก็ยังดีนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย